เอาละครับผมโอกาสสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง ซี เอ็น ซี Rack อีกเช่นเคย ก็ห่างหายจากการสอนไปนานก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนให้แล้ว ก็วันนี้จะมาทำคลิปสอน เอ่อทำให้หน้าจอเป็นแบบตัวอย่างที่เห็นตอนต้นคลิปเลย กับอีกแบบหนึ่งคือทำให้ มันกระพริบแบบถี่ๆก็ผมจะสอนเอ้ยจะสอนสองแบบนี้ในคลิปเดียวเลย ก็เพราะเนื้อหามันค่อนข้างสั้นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร ก็โอเค ก็เลยก็มาที่อันแรกเลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้เลยนะ จะได้ทำเป็นคลิปเดียวได้เลย โอเค ก่อนอื่นมาที่เอ่อเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ เช่นเคยนะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็เตรียมจังหวะอะไรเรียบร้อย ซึ่งในนี้ผมจะใช้จังหวะของอันนี้ ขอ mark ไว้ก่อนนะ จะได้รู้จังหวะของตัวเองด้วย โอเค ก่อนอื่นก็มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วมาที่รูปเลขาคณิตสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วให้ผู้ชมมาที่การปรับขนาดตรงนี้นะ กดเข้ามาแล้วก็ปรับตามใจชอบเลยว่าอยากได้ เอ่อให้มันแบบ ใหญ่แล้วก็กว้างยาวแค่ไหนก็ปรับได้ตามใจชอบเลย ซึ่งตอนนี้ผมขอปรับประมาณเท่านี้ก่อนนะ ประมาณแปดเก้าแล้วก็ยี่สิบหก เดี๋ยวค่อย ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคก็ค่อยมาแก้นะ โอเค ต่อมาก็มาที่เอฟเฟกต์เลยนะครับ กดเพิ่มเข้ามา แล้วเลื่อนหาหัวข้อตรงนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> มาที่หัวข้ออันนี้ก่อนนะ จำจำสลับกัน แล้วก็มาที่ copy background นะครับ กดเพิ่มเข้าไป โอเค ทีนี้มันจะหายแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกัน มาที่เอฟเฟกต์ต่อนะครับ กดเพิ่มมาเอฟเฟกต์อีกทีนึง แล้วทีนี้มาที่ color and light อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ ทีนี้ให้ผู้ชมมาที่เอฟเฟกต์ตัวนี้เลยนะครับ ไอ้ที่เป็นรูปดอกไม้ อาร์ จี บี ตรงนี้ กดเข้าไป กดเพิ่ม ใช้ตัวบนสุดเสมอนะครับ แล้วทีนี้ เออมันเห็นปะเนี่ย โอเค มันเห็นอยู่ ทีนี้ให้ผู้ชมมาที่ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเปิดเงาที่ด้านล่างตรงนี้ กดเปิดไป แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ปรับตามใจชอบได้เลย อ่า แล้วทีนี้เราก็มาที่เอฟเฟกต์กันอีกรอบ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้มาที่หัวข้อนี้ กดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมลืมบอกไปนะว่าวิธีทำตัวนี้ต้องเสียเงินก่อนเท่านั้นถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจกับ ของตัวอื่นด้วย อ่ะ เอาเป็นว่า สามารถถ้าใครไม่มีตังซื้อแบบ เอ่อเวอร์ชันแบบแท้ก็ไปซื้อเอ้ยไม่ใช่ ไปสามารถดูคลิปสอน ที่ผมพาสอนโหลดแบบโปรได้เลยนะ อ่ะ เมื่อกี้นี้ เผลอทำไปแบบไม่ได้อธิบายว่าทำอะไรไปบ้าง โอเค พอเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวนี้มาใช่ไหมก็ แถวแรกก็จะเราจะใช้แค่สามแถวนั้นแถวแถวหนึ่งแถวสองแล้วก็แถวสามนะครับ แถวแรกก็จะเป็นจำนวนของไอ้ตัวนี้ที่เพิ่มออกมา ก็จะปรับมากน้อยแค่ไหนตามใจชอบเลย ส่วนแถวที่สองคือ ระยะห่างที่ทิ้ง ห่างออกมาจากแต่ละตัวอะไรพวกนี้ ส่วนอันนี้อันที่สามนี่ค่อนข้างสำคัญมาก คือจะทำให้มันสั่นก็โอเค มาที่ตัวแรกนะครับ กด mark แล้วดึงไปไว้ตัวแรกสุดก่อนนะครับ แล้วทีนี้ท่านผู้ชมกด mark แล้วปัดตัวนี้ อันนี้คุณผู้ชมอยากให้มันสั่นมากแค่ไหนก็ปรับได้ตามใจชอบเลย ส่วนตัวผมชอบประมาณห้า up ขึ้นไป ก็จะประมาณนี้ อ่า โอเค ถ้ารู้สึกมันยังไม่ค่อยโอเคก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะ แล้วทีนี้ ที่ผมเคยบอกว่ามันสามารถแก้แบบพวกขนาดอะไรพวกนี้ได้ก็ ผู้ชมก็มาเลื่อนปรับอะไรพวกนี้ได้ตามใจชอบเลยนะ ก็ปรับได้เลย ส่วนเงาส่วนแสงตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปอะไรอย่างนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งคุณผู้ชมจะไม่ copy background ตัวนี้จะเป็นเอ่อ รูปภาพหรือสีอย่างอื่นก็ได้นะ น่าจะทำได้เหมือนกันแหละ ก็แล้วแต่ว่าผู้ชมจะเอาไปทำแบบไหน ก็จะทำเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ละนะ แต่ของผมจะทำเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเค ก็จบไปกับวิธีแรกแล้ว ต่อมาก็อีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีที่โคตรจะง่ายกว่าเมื่อกี้นี้อีก อ่ะ ให้ผู้ชม มาที่รูป เลขานิดสี่เหลี่ยมก่อน กดเข้ามา ตัดเวลาให้มันเท่ากันนะครับ แล้วมาที่จุดสามจุดหรือจะกดขยายซูมให้มันเต็มจอแล้วให้มันเต็มจอได้ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ขยาย ซูมนิดหน่อยให้มันแตะ ล้นหน้าจอมา แล้วทีนี้ก็มาที่เอฟเฟกต์นะครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ไป เลื่อนลงมาแล้วก็มาที่หัวข้อไหนวะ หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว เอ่อบนซ้ายนี่เลย กดเพิ่มไป อันนี้คุณผู้ชมสามารถปรับความถี่ได้นะ ว่าจะให้มันแบบ มันกระพริบถี่มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ปรับสีด้วยนะ ปรับเป็นสีดำ ก็จะประมาณนี้ ก็จะทำให้คุณผู้ชมตาบอดได้ในระดับหนึ่งเลย โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เพิ่มเติมนะครับสำหรับไอ้วิธีนี้ ถ้าเราเพิ่มกดเข้ามาใช่ไหมเรามาที่ เอ่อ ตรงนี้หัวข้อความทึบตรงนี้ นี่คุณผู้ชมจะเห็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมปรับ ให้มันจางๆหน่อย มันจะเป็นแสงกระพริบแบบอ่อนๆได้เหมือนกันนะ ซึ่งสามารถเอาไปแต่งกับพวก ซี ซี อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน แบบอะไรประมาณนี้ แบบให้เป็นแสงอ่อนๆ ให้เห็นในคลิปอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่วิธีใช้นะนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe ให้กับ คลิปที่ดูเหมือนจะมีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วอยากให้สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูได้นะครับ ถ้าขยันจะมาทำให้ล่ะนะ โอเค แล้วเจอใหม่ในภายคลิปหน้านะครับ